ทนายเดชาเปิดใจไม่เคยใช้คลิปตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้ ท้าทนายคนหนึ่งถ้ามีหลักฐานผิดจริงไปแจ้งความได้เลย ทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ได้ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กโดยระบุถึงคดีเจ้าหน้าที่ทั้งร่วมกันทำพฤติกรรมโหดจนผู้ต้องหาคดียาเสพติดเสียชีวิตการจะปล่อยคลิปเป็นสิทธิ์ของทนายความท่านนั้นแต่คดีดังกล่าวตนเป็นคนเริ่มเรื่องและประสานไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งหนังสือไปทำให้จเรตำรวจแห่งชาติได้จัดทีมชุดใหญ่ลงไปพื้นที่เพื่อทำงานอย่างจริงจังหลังจากทำงานไปได้สองวันมีการเก็บหลักฐานต่างๆอยู่ๆก็มีทนายบางคนเอาคลิปมาปล่อยจากนั้นผู้ต้องหาก็หนีทันทีแทนที่จะจับได้ทั้งหมดก็หลบหนีไปได้ข้อดีของการเปิดเผยคือประชาชนได้รู้ความจริงตำรวจคนนี้กระทำความผิดอย่างไรถือเป็นความเสียหายอย่างมากต่อกระบวนการยุติธรรมแม้ว่าจะมีหมายจับแต่การทำงานของตำรวจก็ยุ่งยากต่อไปไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็สวัสดีครับอ่า เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์นะฮะนะครับ นะครับทุกท่านนะครับ นะครับซึ่งมีทนายความคนหนึ่งตอนนี้มาปล่อยคลิป นะครับนะ ปล่อยคลิปว่อน การจะไปปล่อยคลิปหรืออะไรต่างๆของทนายความคนหนึ่ง ก็เป็นสิทธิ์ของทนายความท่านนั้นหรือบุคคลนั้นก็ก็ ก็ก็เรื่องของเขาใครจะปล่อยคลิปปล่อยอะไรก็ว่ากันไปแต่คดีเนี้ยผมเป็นคนเริ่มเรื่องเป็นคนเปิดประเด็นมานะครับแล้วก็ให้พรรคพวกเพื่อนฝูงประสานไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะส่งจเรตำรวจชุดใหญ่เข้าไปทำการสืบสวนสอบสวน นะครับ ซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นท่านก็ ทำหน้าที่ของท่านอย่างเต็มที่ก็ส่งจเรชุดใหญ่ไปทำงานได้แค่วันสองวัน นะทำงานได้แค่วันสองวันแล้วก็พยานหลักฐานก็รวบรวมไว้ได้บางส่วนแล้ว แต่แล้วเมื่อวานนี้ ช่วงห้าโมงเย็นเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรเกิดอะไรเกิดขึ้นครับจุกรู มีทนายความคนหนึ่งครับ ไม่รู้นะครับไปเอาคลิปเนี่ยมาจากไหนนะฮะ อาจจะในกลุ่มของไลน์ตำรวจ ตำรวจภูธรภาคหกก็ได้เสร็จแล้วก็เอามาเปิดครับโอ้โห ทนายความคนนี้กลายเป็นฮีโร่ไปเลยครับ นะมีคนเข้าไปกดใน เฟซบุ๊ก ของทนายความท่านนี้เป็นแสน แชร์ไปมากมายสำนักข่าวอะไรต่างๆออกเยอะแยะผมรับโทรศัพท์ไม่ไหวเลย นะ นะพี่เดชาทราบหรือยังพี่เดชาทราบหรือยังมีทนายความคนหนึ่งเอาคลิปมาปล่อยแล้ว นะผมบอกผมไม่ทราบ นะ นะครับเขาก็ส่งลิงก์ส่งอะไรมาให้ดูผมก็เข้าไปดูอ๋อนะทั่วไปหมดเลยพอหลังจากนั้นเนี่ยสำนักข่าวต่างๆเนี่ยเดินทางมายังสำนักงานผมเต็มไปหมด ผมต้องมานั่งตอบคำถามเออนะอะไรต่างๆมากมายว่าทำไมเราไม่เปิดเองอะไรต่างนะเอออะไรเยอะแยะนะเปิดแล้วจะเป็นยังไงอะไรต่างๆนะครับ นะแล้วเสร็จแล้วทนายความท่านนั้นก็ให้สัมภาษณ์สื่อหลายช่อง แล้วก็มีการพาดพิงทำนองว่าเนี่ยนะ พาดพิงทำนองว่าอะไร ว่าคลิปเนี้ย ตำรวจชั้นประทวน ที่ส่งคลิปไปให้ทนายความท่านนั้น บอกกับทนายความว่านะมีทนายความคนหนึ่งส่งคลิปไปแล้ว ไม่ยอมเอาไปส่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะอะไรต่ออะไรต่างๆพอวันนี้ก็มีการไปโพสต์อีกว่า นะมีการอะไรอะไรตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์เหมือนว่ามีการตบทรัพย์ ตำรวจ นะตำรวจไปตบทรัพย์คนร้ายอ่าก็โดนทนายตบทรัพย์อะไรต่างๆแล้วก็ไปอ่าโพสต์เพ้ออะไรต่างๆมากมายในวันนี้จนผมตอบคำถามไม่ไหว ผมไม่เคยมีประวัติ อะไรแบบที่คุณว่าเลยนะครับ เช็คได้นะครับผมอยู่ในวงการนี้มานาน ไม่เคยโดนศาลออกหมายจับ นะถามว่า คนที่โพสต์เนี่ยทนายความคนเนี้ยคุณโดนศาลออกหมายจับกี่ครั้ง คุณเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติดใช่ไหมใช้เอกสารปลอมและนำสืบเท็จใช่ไหม นะผมนี่คนจริงนะครับ ไปแจ้งความเลยครับเพราะข้อความที่คุณโพสต์เท่ากับว่าเดชา มีคลิปอยู่แล้วก็แบล็กเมย์เขาต่อรองผลประโยชน์กับผู้กำกับโจ้ก็มีความผิดครบองค์ประกอบความผิดแล้วเมื่อเช้าผมก็คุยกับเพื่อนผมตำรวจอะไรต่างๆเยอะเขาก็บอกว่าเฮ้ยอะไรทำไมขนาดนี้ นะผมก็อยากจะฝากนะครับแต่ถ้าคุณไม่ไปแจ้งความเนี่ยนะคุณเป็นหมาเลยนะร้องเอ๋งเลยนะ หมาเลยนะครับถ้าคุณไม่แจ้งความอ่ะเพราะคุณไปโพสต์ขนาดนั้นความผิดมันสำเร็จแล้ว หมาเลยครับ นะ ฝากไว้สั้นๆพี่น้องและขอให้ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์มั่นใจผม แล้วใครดูความจริงจะปรากฏเร็วๆนี้
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย